นายประยุทธ นามโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหานวันครู สองพันห้าร้อยสอง การปฏิบัติงานในช่วงเวลา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นประธานดำเนินการในการเข้าสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู ในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน Open Approach ในรายวิชาคณิตศาสตร์ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและผู้ปกครอง เช่นหลักสูตร เอ็ม อี พี เอ็ม เอส ซี ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู นำผลจากการนิเทศในโรงเรียนมาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้นำไปสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จะเห็นได้จากผลที่ผู้เรียนได้รางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ในการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า รายการ และนอกจากนี้ผู้เรียนที่เข้าร่วมแข่งขันวิชาการคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นานาชาติระดับเขตพื้นที่ ผ่านเกณฑ์เข้าแข่งขันต่อในระดับภาค สิบเอ็ด คน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบให้มีกรรมการนักเรียนหรือสภานักเรียนให้มีส่วนร่วมและหน้าที่ในการบริหารจัดการกิจกรรมผู้เรียนภายในโรงเรียน พร้อมทั้งพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่นการออกเยี่ยมบ้านของคณะครูที่ปรึกษาแต่ละสายชั้นให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์และพัฒนานวัตกรรมทางด้านการบริหารจัดการที่ถูกต้อง ตามหลักวิชาการเพื่อพัฒนาให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายของมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในโรงเรียน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและพัฒนาเครือข่าย เช่นเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมของหน่วยงานราชการอื่นและของชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และการเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา เช่นเป็นวิทยากรค่ายวิชาการวันครูฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โดยส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา หก งานอื่นๆ สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคม และป้องกันภัยคุกคามในชีวิต โดยมีการดำเนินการตามแผน และมาตรการด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียนครูและบุคลากรอย่างเข้มข้น มีกิจกรรมและโครงการเพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมการให้ความรู้และทักษะด้านการเงิน และการออมให้กับผู้เรียน โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น เข้าร่วมโครงการโรงเรียนธนาคารกับธนาคารธกสสาขาหนองหานเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกออมเงิน เจ็ด การมีส่วนร่วมในการพัฒนาในระดับเขตพื้นที่ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ให้ปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ได้เป็นคณะกรรมการดำเนินงานโครงการการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม สอง เป็นคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการและประธานคณะกรรมการฝ่ายดำเนินการการจัดงานวันครู อำเภอหนองหานครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม เป็นคณะกรรมการประเมินเพื่อขอเปิดห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม แปด การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ได้ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสามุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือ และปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เก้า งานได้เริ่มสร้างสรรค์ที่ได้ดำเนินการในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง จัดหางบประมาณและสร้างศาลพระภูมิ ของโรงเรียนบ้านหนองหานวันครู สองพันห้าร้อยสอง เพื่อเป็นที่เคารพบูชาของครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียน สอง ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้สะอาดสวยงามร่มรื่นปลอดภัย เช่นที่นั่งตามร่มไม้เพื่อเป็นที่พักผ่อนของครูและผู้เรียนในเวลาว่าง หรือใช้เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอน